สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในไลน์เกมเศรษฐีนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครที่เพิ่งปิดมานะคือ อีโว อาชา นั่นเอง <laughs> ดีไหมดีไหมไม่รู้สิยังไม่รู้ คือหลายๆคนคงจะเห็นอาชาไว้อาชาเนี่ยกับถุงมือไททันเนาะแต่เราบอกเลยว่าเราไม่มี เพราะฉะนั้นเราเลยปิด อีโว อาชามาเพราะอะไรเพราะเราจะ ใช้ เครื่องขยายหลุมดำแทนเนาะก็คือเมื่อตกพื้นที่แลนด์มาร์คหรือสร้างแลนด์มาร์คเนี่ยมีโอกาส 76% สร้างหลุมดำเนาะอารมณ์เหมือนถุงมือไททันเลย ต่างกันแค่ว่ามันไม่มีขังฟอง ซึ่ง มันมาชดเชยในตัวของ อีโว อาชา แล้วก็คือ skill ที่2เนาะก็คือเมื่อตกแลนด์มาร์คฝ่ายตกเมื่อฝั่งตรงข้ามตกแลนด์มาร์คฉันเนี่ย 70% ขังฟองสบู่ คือต้องบอกว่าถ้าถุงมือไททันเนี่ยมันลุ้นต่อเดียวคือลุ้นว่ามันจะสร้าง อะไรนะสร้างหลุมดำหรือเปล่าถ้ามันสร้างหลุมดำการันตีแน่ๆคือขังฟองแต่ถ้ามัน ไม่สร้างหลุมดำก็คือไม่ได้ขังฟองแต่ตอนเนี้ย เราจะต้องมาลุ้น2ต่อต่อแรกคือ ไอ้เครื่องนี้มันจะสร้างไหมสร้างเสร็จแล้วย้ายไปหลุมดำของตัวมันเองจะกักขังไหมอันเนี้ยคือสิ่งที่จะต้องมาลุ้นกันนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็จะมีการ สรุปนะครับว่าตัวเนี้ย ดียังไงควรหาไหมหรือว่าแพ้ทางตัวไหนนะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปดูกันในเกมกันได้เลยนะครับ Let's go ในเกมแรกนะครับเรามาอยู่กันในแผนที่อารีนาเนาะแล้วเราก็มาเจอกับชูชู บอกเลยว่าสงสารน้องถึงแม้ว่าน้องจะมี อะไร มีเขาเรียกอะไรนะมี ยกเว้นค่าผ่านทางไหมไม่มีด้วยบอกเลยว่าน้องน่าสงสารมาก จริงๆเราน่าจะยอมแพ้ให้เขานะคือให้กำลังใจผู้เล่นใหม่ แต่เราทำอย่างนั้นเหรอ ไม่ ลืมบอกเซตอาชาแล้วนะอาชาเราก็คือตามนี้เลยตามที่เมื่อกี้ขึ้นให้ดูเลยก็จะมีหมวกเนาะสามัญประจำบ้านมีโดเนราเทศมีแปนเนาะเพราะตอนนี้เรายังอัพไม่เต็ม30เนาะเพราะฉะนั้นยังไม่ได้ buff level 30มาอันนี้เราก็ทอย12ไปเลยนะครับ12ได้ด้วย ข้อดีของการเอาแปนของโดรนมาเนี่ยก็คืออย่างเงี้ยครับเห็นไหมเราไม่จำเป็นต้องสร้างแลนด์มาร์คเลยเราสามารถโจมตีเขาได้เลยเดี๋ยวเราวางหลุมดำไว้ที่จุด stop ก่อนนะครับอันนี้เอฟเฟกต์ตัวเราไม่ออกนะครับเราทอยเบิ้ลไปครับ12จริงๆน่าจะเบิ้ล2เนาะลุ้นแป้นเบิ้ลอีกทีหนึ่งครับดูว่าได้ไหมไม่ได้ได้9ไม่เป็นไรครับลงพื้นที่พิเศษเนาะกลับไปที่เมืองตัวเองเลยครับ โยนจากเราก็สร้างหลุมดำไว้ที่ คุกนะครับแล้วเราก็ย้ายไปหาเขา ปึ๊บอันนี้เอฟเฟกต์เราไม่ออกเลยนะครับ บอกเลยว่า ถึงแม้ว่าเอฟเฟกต์จะเยอะกว่าตัวไว้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะออกดี ออกที่เหมือนไม่ออก ไม่สิออกที่ไม่ออก ก็ไม่สมราคาเลยเนาะหรือว่าเราได้ปิดมาราคาถูกมั้ง มันก็เลยแบบไม่ออก อาจจะเป็นอาชาเซินเจิ้นยูอาชาเซินเจิ้นอะไรอย่างเงี้ย เราบินมาที่เมืองตัวเองเลยนะครับ สร้างหลุมดำแล้วก็ย้ายมาตรงนี้ปุ๊บ เอฟเฟกต์ออกไหมเอฟเฟกต์ออกนะครับโยนชูชูไปที่เมืองของเรานะครับแล้วเราก็มาลุ้นว่ากักขังออกไหมกักขังออกนะครับคือถ้าไม่ถุงมือไททันเนี่ยเราไม่ต้องลุ้นเลยคือถ้าหลุมดำออกอะยังไงอะเราก็ชนะอยู่แล้ว ก็จะกักขังอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันในเกมต่อไปนะครับว่าจะเจอกับตัวอะไรนะครับ ในเกมต่อมานะครับเรามาเจอกับ เพ่ยเพ่ยที่ถูกปลุกนะครับเราก็นึกว่าเพ่ยเพ่ยตัวที่อยู่ในอีเวนต์นี้เพ่ยเพ่ย เดี๋ยวเราเบิ้ล2ไปนะครับได้ไหม อ๋อไอ้แก๊ปจะมาส่วนลดอะไรไม่ค่อยได้ใช้เว้ย ฟืบ นะครับโยนจากออกแล้วก็สร้างหลุมดำไว้ ที่จุด stop นะครับไม่ใช่จุด stop สิเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าคุกแล้วก็ย้ายกลับมาเราทำไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้ จริงคือไม่รู้นะว่าทำเพื่ออะไรเพราะว่า ในตาแรกเนี่ยมันยังโจมตีเขาไม่ได้เราพยายามทอยไปหลบๆเขาก่อนเดี๋ยวเขาจะใช้เอฟเฟกต์ของเขาเนี่ย มาจัดการเราอันนี้ก็แปนออกนะครับก็ย้ายไหมย้ายก็ได้ แล้วก็วาไปที่เมืองเรานะครับอ๋อรู้แล้วเราทำเพื่ออะไรนึกออกแล้วทำเพื่อคูณเมือง ทุกการกระทำมันต้องมีเหตุผล เขาเบิ้ล10มา อ๋อเขามีอะไรนะทอยไกลในตาแรกเนาะ จริงๆเพ่ๆที่ถูกปลุกเนี่ยก็ยังเล่นได้อยู่นะแต่อาจจะเล่นลำบากหน่อย คือตัวน้องเนี่ยสามารถสลายโล่แล้วก็มีแจก debuff ด้วยแถมยังมี เอฟเฟกต์ต่างๆอีกมากมายเขาโจมตีเราเนาะยกเลิกไม่ใช้ เขาทอยลงหลุมดำแล้วนะครับ อันนี้เรามาทำเพื่ออ๋อเขาอาจจะอยากจะสลายโล่อะไรนะสลายโล่ของไอ้ไม่ใช่สลายโล่ สลาย jetpack เขาให้มันเหลือ0เรา ทอย9ไปนะครับ9ก็ได้7ก็ได้แต่9จะดีที่สุด หลังจากนั้นเราก็ warp มาที่เมืองตัวเองนะครับ ปึ๊บ หลุมดำวางไว้ตรงนี้ก่อน แล้วเราก็ โดดมาตรงนี้ เขาไม่ตามเรามานะครับ สร้างหลุมดำไว้ที่เดิมนะครับ แล้วก็ย้ายกลับไป เอฟเฟกต์ออกไหมเอฟเฟกต์ออกหลุมดำ เอาไว้ที่เดิมก่อน ตอนนี้รู้สึกว่า หมวกเขาหมดยังเอ่ย หมวก เอ้ย เมื่อกี้เขาโดนกันจากอะไร ทำไมเขาถึงกันได้ หรือเอฟเฟกต์เราไม่ออก เบิ้ล2ไปครับ เบิ้ล2ไม่ออก ออก4 ลงเมืองเขาได้ไม่เป็นไรครับ เงินเราเยอะ อย่างตอนนี้ถ้าเรามีถุงมือไททันนะ บอกเลยว่าเราอะสามารถกักขังเขาได้เลยนะ แต่ว่าด้วยความที่เราไม่มีเนาะถุงมือไททัน ก็ตามสภาพเด้งไปลูก ปึ๊บ เอฟเฟกต์ออกไหมอ่ะ กักขังออกนะครับ โอเคเมือง เรียบร้อย เดี๋ยวไปดูกันในเกมต่อไปเลยนะครับ ในเกมนี้นะครับ เรามาเจอกับเจ้าหญิงมาโยเนาะ เมื่อกี้มีการเน็ตหลุดด้วย เราน่าจะได้เล่นคนแรก เจ้าหญิงมาโยบอกเลยว่าเป็นตัวที่ ลูกรัก GM ถ้าเอฟเฟกต์นางจะคิดจะติด มันก็จะติดดี ถ้าเอฟเฟกต์นางไม่ติดก็จะไม่ติดเลย อันนี้เราทอย10นะครับ ไม่ต้องเบิ้ลก็ได้ เพราะว่าเรากลับมาเมืองตัวเองก่อน สร้างเมืองครับ สร้างหลุมดำไว้ เขาทอย10ไปนะครับ เดี๋ยวดูความอภินิหารเจ้าหญิงมาโย แต่เราไม่กลัวนะ เพราะว่าเราเอาโดรนมา เพราะฉะนั้น เขาจะวิกเราค่อนข้างยากขึ้น เขาสร้างแลนด์มาร์ค เราก็สร้างแลนด์มาร์คตามเขานะ เขาได้วาร์ปนะครับ เห็นไหมครับ เขาสร้างแลนด์มาร์คตาม เรียบร้อย เขาทอยลงเมืองแล้วนะครับ กักขังออกไหม กักขังออก ก็คือเหมือนเดิมนะครับ เขาจะมาสลาย jetpack เขานะครับ เราเบิ้ล2ไปนะครับ แล้วก็ลงเมืองตัวเอง ฝึก วางไว้หลุมดำก่อน เอ้ย ไม่ใช่วางไว้คุกก่อน อ่ะ ลงเมืองเขา ตัดไฟ ตัดไฟเสร็จทำอะไร ซื้อเมืองต่อเลยจ้า เสร็จแล้ววางหลุมดำไว้ที่คุก โยนเขาไป ตรงนี้ ฝึกกักขังออกนะครับ เราก็วางไว้ที่คุกเหมือนเดิม ตอนนี้เราเบิ้ลแล้วใช่ไหม เราทอยขี้เลยครับ 7ก็ได้ 9 ก็ได้ อย่าลง 11 ก็พอ อ่ะ เรียบร้อย 11 ใช้การป้องกันสิจ๊ะ คือเมื่อกี้คือทอย 9 กับ 7 ไปเพื่ออะไร เพื่อที่ว่าจะไปช้อนเขาอีกทีนึงครับ ตอนเนี้ย เขาก็หลุดมาได้ บอกแล้วเกมเขาอวย ถ้าเกมมันจะอวยอ่ะ ตัวเก่งแค่ไหนอ่ะ ก็แพ้ได้ ตอนนี้โอ้ยใครมาตอบรับเป็นเพื่อนอย่าเพิ่งเป็นเพื่อนเล่นเกมอยู่ จะทอย5ออก3หรือเรากดผิดน่าจะเด๋อแล้วกดผิดไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แต่ในใจนี่น้ำตาไหล ถึงเท่าถึงไหนถึงตาตุ่ม ไม่ เขาเบิ้ลดีมากเลยดูสิ เขาจะจบเกาะเราใช่ไหม เขาจะ triple แล้วเขาเบิ้ล2อีกแล้ว อ้าวฝึก ย้ายไปในแถวย้ายไปไหน เขาจะจบเกาะจริงๆด้วย ต้องรีบจบแล้วเบิ้ล2ไปเลยเบิ้ล2ออก4ไม่เป็นไร ลงมาตัวเองเลยจ้า หลุมดำหลุมดำไว้ไหน หลุมดำไว้นี่แล้วกัน เราย้ายมานี่ปึ๊บ เหวี่ยงเข้าไปเฟิล ปึ๊บ ชั่วเรียบร้อย ยังไม่ยอมอีกเหรอ ยังไม่ยอมอีกเหรอ ต้องอีกรอบหนึ่งใช่ไหมวางหลุมดำไว้ข้างหน้าแล้วเราก็ทอย2ไปเลยจ้าลงหลุมดำตัวเองไป ฟืบ วางไว้ไหนดีวางไว้ตรงนี้ละกัน ย้าย ในเมื่อเขาไม่ยอมเราก็ต้องทำให้เขายอมให้ได้ ย้ายไปเลยจ้า โป๊ะ ฟู เป็นไงครับเดี๋ยวเราไปดูที่สรุปกันเลยนะครับว่าตัวไว้อีโวอาชาเนี่ยจะแพ้ตัวอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูสรุปกันเลยนะครับ ก็มาสรุปกันนะครับสำหรับ อีโว อาชาเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า น้องเนี่ยต้องมี ไอเทม1ชิ้นที่สร้างหลุมดำนะครับจะเป็นบอท AI หลุมดำก็ได้เครื่องขยายหลุมดำก็ได้ที่ไม่ใช่หลุมดำที่ว่า ไปตกแล้ววาร์ปแถวอะครับเป็นหลุมดำอะไรก็ได้ที่เป็นหลุมดำเป็นหลุมดำได้หมดเลย แล้วก็ทางที่ดีควรจะเป็นหลุมดำที่เมื่อสร้างหรือตกแลนด์มาร์กจะได้สร้างหลุมดำอันนี้ค่อนข้างดีนะใช้สำหรับตัวน้อง ส่วนข้อเสียนะครับที่ไปเจอมาเนี่ย เอาพูดข้อเสียก่อนนะเดี๋ยวค่อยพูดข้อดีข้อเสียเนี่ยน้องจะแพ้หนึ่งเลยคือ ป้ายสีแพ้บีฮยองลังทูตสวรรค์กุยงหนูเอื้อยค่อนข้างแพ้ถ้าไม่มีผลกระทบไป ที่แพ้อีกคือ พวกที่มีกักขังฟองสบู่ คือเคยตอนที่ได้มาแรกๆเนี่ยเราไปเล่นเจอโกลเด้นคาเรนอ่ะป้าโกลเด้นป้าคาเรนอ่ะ คือก็แพ้นะเพราะว่านางขังฟองไง แล้วเมืองนางก็แพงด้วยก็คือแพ้ขังฟองหรือตัวไหนก็ได้ที่เอาขังฟองไปก็ค่อนข้างที่จะ เสียเปรียบเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันสุดท้ายก็คือ สลับหลุมดำอันนี้ค่อนข้างน่ากลัวเป็นอะไรที่ ถ้าเกิดว่าเราเน้นสร้าง2เมืองอย่างเงี้ยหรือเมืองเดียวอย่างเงี้ย การที่เราโดนสลับหลุมเนี่ยเป็นอะไรที่แบบเล่นแล้วมีปัญหามากเลย และโดยเฉพาะตัวเจ้าควีนอิซาเบลที่ อีเวนต์นู้นนะที่มาช่วงนั้นอะอันนั้นเอฟเฟกต์เขาคือมีสลับหลุมก็ถ้าเจอก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างเล่นยากนิดนึงนะ ส่วน ตัวสุดท้ายที่แพ้ทางสุดๆเลยก็คือดาร์คเคที่เพราะว่าพื้นที่ต้องสาปเขาอะมันทำให้โดนยกเลิก skill เนาะเพราะฉะนั้นอะเราเด้งไปหาเขาอะเขาจะแบบว่า ไม่โดนย้ายมาแล้วเอฟเฟกต์เราก็จะหายแล้วเราก็ต้องเสียเงินอันนี้คือข้อเสียหลักๆส่วนข้อดี ต้องบอกเลยว่า เป็นตัวที่จบเกมเร็วเป็นตัวที่เล่น 1-1 สบายมากแล้วก็ชนะทางยุนลังได้ โดยชนะทางยุนลังเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะชนะยังไงถามว่า เราต้องสังเกตว่าถ้ายุนลังเนี่ยเขายืนอยู่บนพื้นที่จุดศูนย์กลางหมอกอ่ะอันเนี้ยเราว้าไปหาเขาได้เลยเพราะว่าเราจะตัดไฟพื้นที่จุดศูนย์กลางเนาะเราจะไม่โดนดูดเราก็โยนเขาไปแต่ถ้าเกิดว่าเรา จะไปหาเขาซึ่งไม่ได้ยืนอยู่ที่พื้นที่จุดศูนย์กลางหมอกเนี่ยแต่มีหมอกอยู่ที่เท้าเขานะให้เรามีโล่ก่อนถึงจะสามารถ กระโดดไปหาเขาได้ถ้าเราไม่มีโล่เนี่ยเราก็จะตุยนะครับก็สำหรับ ทริปข้อดีข้อเสียของ อีโวอาชานะครับก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับถ้าเพื่อนคนไหนว่างก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปของเราได้เลยนะครับมาพูดคุยกันได้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ